ขั้นกว่าของคำว่า forge เนี่ยคือการ CNC กัด
CNC
ก้อนอลูมิเนียมหนึ่งก้อนใหญ่ ๆ ออกมาเป็นชิ้นงานล้อวงหนึ่งเลย
CNC ผมเปรียบเทียบกับของที่ตั้งอยู่ตรงนี้ง่ายๆครับ MacBook เนี่ยใช้ CNC
ครับผม MacBook ใช่ใช่
การที่เขาจะทำไอ้ตรงรูตรงเนี้ยกัดให้เป็นร่องเนี้ย
ครับผม
เขาใช้วิธีการเอา เลเซอร์
ครับผม
มาทำหรือเครื่อง CNC
เครื่องหัว
มาบากลงไป
ใช่ครับผม
มาบากลงไปหรือค่อยๆถูเข้าไป
ครับผม
ให้มันได้หรือขอบเนี้ยก็คือ CNC ให้มันได้
ครับผม
มันจะเหมาะกับงานที่ต้องการความประณีตรูปจับกันอยู่ตรงนั้น
ใช้คำว่างาน custom ก็ได้พี่สมมุติว่าพี่อยากสั่งทำเป็นพิเศษอะไรเงี้ยพี่สามารถสั่งได้เลย ถ้าเกิดโรงงานเขาไม่มีสเปคที่สามารถผลิตให้พี่ได้เพราะว่ามันมีข้อจำกัดในการผลิตอยู่แล้วโรงงาน เพราะว่าในตารางถ้าเกิดคนเคยซื้อล้อหรือว่าเคยศึกษาเรื่องล้ออะไรบ้างเงี้ยครับก็จะสามารถรู้ได้ว่ามันจะมีค่า
ใช่
offset ค่าวงล้อค่าอะไรแบบนี้ที่แตกต่างกันไป
คือรู้อยู่แล้วแหละว่าต้องเป็นล้อสเปคนี้แต่อยากได้ทรงที่แตกต่างออกไปก็สั่ง CNC ก็คือ
ใช่ก็คือก็ต้องสั่ง
ทำ custom ซึ่งการ custom เนี่ยก็คือพูดง่ายๆมีอลูมิเนียมก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง
ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งใช่ครับ
ที่ทำมาแข็งแรงแล้วอ่ะ
แล้วก็ลบออก
แล้วก็ลบออกพูดง่ายๆเหมือนเอาของพวกนี้ทิ้งเลยอ่ะ
ใช่ครับ
คนรวยมากๆ
ซึ่ งทางนี้ทางนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีเทคโนโลยี flow forming อยู่
flow forming อยู่ตรงกลางเดี๋ยวจะงงนะครับก็คือ CNC นี่คือรวยจัดๆเพราะว่าเอาอลูมิเนียมก้อนบักอึก
อยู่ตรงงาน advance จัดเลย ใช่ครับผมก็คือซื้ออลูมิเนียมก้อนใหญ่แต่เอาแค่ส่วนหนึ่งซึ่งมันก็คงต้องเหลือประมาณหนึ่ง
มาปาดออก นั้น ประมาณนั้น
ใช่ครับผม
มันก็เลยมี option ตรงกลางสำหรับคนที่
ข้าม forge มาแล้วแต่ไปไม่ถึง CNC หรือไม่ก็เป็นข้าม cast มาแล้วแต่ไปไม่ถึง forge ก็จะมีเทคโนโลยี flow forming อยู่ซึ่ง flow forming เนี่ยมีทั้ง cast แล้วก็มีทั้ง forge ด้วย